สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Warfare นั่นเองผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือสงครามโลกนะครับกราฟิกก็จะเป็นประมาณนี้นะแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละครก็อาจจะไม่ได้แบบดีนักนั่นเองผู้ชมครับก็ถือว่าใช้ได้นะมันมีรถถังด้วยนะครับ เหมือนจะขับได้ด้วยนะเอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น เหมือนจะขับรถถังได้ด้วยนะครับเดี๋ยว อยู่ไสอยู่ไสเขากำลังแบบ สนใจผมนะจะเข้ารถถังซะหน่อยนะครับ เฮ้ยมันเข้าทางไหนแล้วนี่ อ่าอ๋อต้องทำคะแนนก่อน หนึ่งพัน คะแนนนะครับถึงจะสามารถเข้ารถถังได้มันมีรถถังนะแต่ขับไม่ได้โอ้ my god อันนี้ปืนพก นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กราฟิกไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่ระบบเกมดูน่าสนใจนะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับนะเป็นเกมแบบ shooting แบบนี้นะครับ โอเค มา อ่ะ เดี๋ยวเราทำคะแนนนะครับเอาเฮ้ยเฮ้ยโดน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  ฮิวตัวเองก่อน ฮิวตัวเองได้นะ อ่ะฮิวตัวเองได้นะ อยู่ไหนอยู่ไหน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ทีมเราต้องได้พันคะแนนก่อนหรือเปล่าวะหรือว่ามันแค่เราคนเดียวนะ เดี๋ยวเราดูนะครับรอดูรอดู รอดูรอดูเฮ้ยพื้นที่มันก็ ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะเอาทีมเราได้พันแต้มแล้วเดี๋ยวลองไปดูดิ มันขับรถถังได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวนี้กันนี้กันนี้กันพันสองแล้วนะครับ เราจะไปรถถังนะครับขับได้แล้วมันมีพื้นที่ให้ขับขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> เออเราดูดิมันมีมันจะมีพื้นที่ให้ขับขนาดนั้นเลยเหรอ เอายังนะครับ น่าจะเป็นคะแนนเรานะครับทำคะแนน หนึ่งพัน คะแนนนะ อ่าตอนนี้ได้ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ ยิงอีกประมาณสามตัวนะ เวลาอีกหนึ่งนาทีกว่าๆท่านผู้ชมไม่น่าจะทันนะ ลูกกระสุนก็จะหมดละ นี่ไง ลูกกระสุนก็จะหมดละ โอเค เดี๋ยวถอยถอยกันถอยกันถอย โอเค โอ้ยตัวหนึ่ง โอ้โห ตัวเดียวเอง โอ้ my god ต้องรอแบบอ่า respawn ใหม่เลย เสียเวลา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ โอเคนี่ครับรถถังพร้อมแล้วนะครับต้องปลดล็อกแบบนี้เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยมันขับง่ายอยู่นะรถถังนะครับจริงๆถ้าเขาปรับตัวกราฟิกขึ้นอีกนิดนึงนะครับเกมนี้น่าเล่นมาก โอ้ my god <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> โอ้ my god แต่พื้นที่ในการขับมันน้อยไปนิดนึงนะ อยู่ประมาณตรงนี้แหละ เพราะว่าพื้นที่การขับมันน้อยไปนิดนึง มันก็เลยแบบอาจจะเล็งยากนิดหน่อย ต้องรอศัตรูมานะครับจะหมดเวลาแล้ว my god เซ็งเลย ตูมโอ้โหชัยชนะนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศอีกด่านหนึ่งนะ มาครับเดี๋ยวเรามาลุยกันแล้วเดี๋ยวพาไปดูพวกระบบภายในเกมนะก็ถือว่า น่าสนใจอยู่นะ นี่อันนี้จะมีปลดล็อกอ่าอะไรหรือเปล่าคงไม่มีรถทงรถถังให้นะตอนนี้ มันขึ้นอยู่กับด่านนะครับ น่าสนใจน่าสนใจตัวเกมมีภาษาไทยนะครับเอาไว้เล่นได้นะสำหรับใครที่ชอบพวกอ่า shooting ที่เป็นสงครามโลกอะไรแบบนี้นะครับนะ ก็มาแบบจัดเต็มอยู่ ไหนว่าศัตรูศัตรูอยู่ไหนเอ่ย วิ่งจะเหนื่อยแล้วเนี่ยยังไม่เจอศัตรูเลย ยังไม่เจอศัตรูเลยนะครับ วิ่งเหนื่อยวิ่งเหนื่อย โอเยโอเยโอเย อืม เหมือนคนมันไม่ได้เยอะมากครับ นี่เก็บอาวุธเขาได้ไหม อ๋อเก็บได้อยู่นะ เก็บได้อยู่เก็บได้อยู่นู่นนู่นนู่น โหมันมีเลือดสองหลอดเหรอหรือว่าอะไรวะมันยิงไม่เข้า อ๋อมันไอ้นี่มันปิงมันปิงมันปิง เมื่อกี้เห็นแบบจ่าๆเลยนะครับตัวละครวิ่งวิ่งอยู่แล้วล้มเนี่ย ตัวละครวิ่งวิ่งอยู่แล้วล้ม ล้มไหมล้มไหมนั่นไง อันนี้คือปิงนะเฮ้ยมันมีรถถังนะ เนี่ยอีกฝั่งนึงมีรถถังแต่ไม่รู้ว่าเข้าอ่าไม่รู้ว่าเข้าไปขับได้หรือเปล่านะคือชอบตรงที่มันมีรถถังให้เราแบบเล่นนะเพราะว่าเกมสงครามโลกส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีรถถังให้เล่นเท่าไหร่ แบบนี้เล่นไม่ได้นะเป็นโมเดลต้องเป็นอีกด่านหนึ่ง อ่ะเริ่มมีผู้เล่นเข้ามาละ กระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดขออาวุธหน่อย ขออาวุธนายหน่อย อ่ะวิ่งตามหลังเข้าไปครับ หัวไป นี่ตามหลังเข้าไป เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยสวยงามครับตามท้องเรื่อง โอเคตามท้องเรื่องครับจัดไปวัยรุ่น จัดไปวัยรุ่น อ่ะ มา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  โอ้ยโดนจนได้นะผู้ชมครับโดนจนได้นะ โอเคเฮ้ยเนี่ยมันบอกว่ารถถังพร้อมแล้วรถถังเราอยู่ตรงไหนอะ มันมีเหรอไม่มีเห็นมีแสดงในแผนที่เลย เออเห็นแสดงในแผนที่เลยจริงๆให้บังคับอันนี้ก็ได้นะ มันไม่มีในแผนที่นะมันต้องรอ หนึ่งพัน คะแนนนะครับแล้ว หนึ่งพัน คะแนนเราแบบจะจบละโอเคเดี๋ยวไปดูโหมดการเล่นเนาะ มาแววนะครับอันนี้จะเป็นโหมดการเล่นภายในเกมนี้นะครับเกมนี้มันสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้ด้วยนะครับนะอันนี้สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้นะครับในการเล่นเนาะ สำหรับอ่าเวลาที่เราไปเล่นนะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะเออเกมนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับโหมดการเล่นอยู่ด้านขวาล่างนะครับ อ่าอันแรกที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือทีม Deathmatch นะครับเดี๋ยวมีการต่อสู้แบบทีมนะครับมี Free for All นะครับทั้งหมดเนาะแล้วก็อีกอันนึง อ่าผมอ่านในตัวหนังสือมองไม่เห็นอ่ะเออช่างมาแล้วกันนะครับ ที่จุดมืดคืออะไรไม่รู้นะครับมันมีอยู่ประมาณสี่โหมดนะ ทีนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่ารับ รับของรางวัลเนาะเวลาที่แบบอ่าเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะมีโซเชียล มีคลังแสงนะครับพวกอาวุธต่างๆนี่ครับสามารถปลดล็อกตามเลเวลได้แล้วก็อาวุธพวกนี้นะครับมีระดับสีด้วยนะนี่ครับแน่นอนนะครับผม อาวุธพวกนี้ อ่าถ้าสมมติว่าอยากได้แรงๆนะครับก็ต้องจัดกันไปนะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่แบบ เปิดอาวุธเนาะถ้าเราใช้ทองครับมันจะเปิดได้เลย เนี่ย มันก็จะมีพวกของพวกอะไรแบบเนี้ยมานะครับเราก็ต้องค้นหาของเนาะของน่าจะได้ไอ้กล่องสมบัตินี่น่าจะได้จากการเล่นนะ หรือใช้กุญแจเปิดตรงนี้ดูดิ ดู นี่ครับโอ้โห ได้แค่นี้เองเหรอ Oh my god แย่จัง หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับส่วนตั้งค่าอยู่ด้านขวาบนนะสามารถปรับแต่งในส่วนของตัวภาษาได้นะครับแรกเนาะมีภาษาไทยให้ปรับนะครับแล้วก็ ตัว กราฟิกนะครับก็ปรับได้สูงนะครับแล้วก็อัลต้า เออประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ